โอ้
ครับ
โห เหรอ เออ ว่ามึงเอาขับรถกูไปล้มเหรอ มึงจ่ายมาเลยหมื่นห้า ไหนจอดดิมาดิเฮ้ย
ไหน
ไหนเอารถผมมา
เฮ้ย มึงเคลียร์เลยนะ
เราเดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้โฟกนี่มันขนาดไหนนะ
ว่ารถคุณแรงอ่ะ
เคลียร์เลยนะ มึงไม่เป็นห่วงเพื่อนเพื่อนหน่อยเหรอหนิง
ไม่ไม่ดูเดี๋ยวไปดูรถก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามไปเลย
โหเฮ้ยหนิง ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทำอะไรแล้วกู เฮ้ยแล้วรถโอ้โหมันเป็นรอยนะ
อันนี้เป็น ทีมนะครับปฏิบัติการ แบบฉุกเฉินนะครับเพื่อแกล้งน้องหนิง ก่อนที่จะไม่ได้เจอหน้ากันอีก คือตอนนี้สมมติคิดง่ายๆคร่าวๆนะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา เอ้ยวันพุธวันพุธตอนนี้วันจันทร์วันพุธก็เลี้ยงส่งหนิงแทนที่เป็นวันพฤหัส
ครับ
อ่า แล้วก็ วันพุธที่อาจจะ
ไปมัม
แกล้งกันเป็นโกรธหนิงอะสมมติ
อ๋อ
แล้วก็แบบไอ้เหี้ยกลับบ้านไปเลยที่กูกลับก่อนแล้วก็คือแบบเหมือนแบบปาร์ตี้
เออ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 
farewell คือ
ไม่มี
ล้มเลิกไม่มี แล้วก็อาจจะให้หนิงเหวอๆแล้วก็ ค่อยแวะมาอีกทีตอนเย็นอะไรเงี้ยหรอ
เออ
โหตึงมากเลยอะ
ฮะ เออแต่ไม่จำเป็นต้องเอาเป็น way นี้ก็ได้แต่อย่างที่บอกคือ
ครับ
มันต้องมีเรื่องราวอ่ะ หนึ่งสองสามเหมือนเราดูหนังอ่ะเออถ้าแบบมันต้องมี จุด
ยกรถ
จุดพลิกอ่ะเออ
รถหาย
ยกรถแล้วก็ หายไปเลย
เออไอ้เหี้ยแบบพี่ถีบรถแบบ
เอารถมันไปแอบ
ถีบรถให้แม่งล้มอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย จากเมื่อกี้ครับพี่ก็อาจจะเพิ่มเป็นอยากทำให้เป็นแบบอุบัติเหตุอุบิเหตุรถล้มเลยเพราะว่า
คือต้องบอกก่อนว่าหนิงมันห่วงรถมันมากใช่ไหม
ห่วงรถมาก
หนิงรักรถเท่าชีวิตค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนจะกลับบ้านเขาเอารถไปทำมาทุกอย่าง ซื้อรถมาประมาณหกหมื่นจะทำไปแล้วแปดหมื่นค่ะตอนเนี้ย เราเลยจะแกล้งสิ่งที่มันรักที่สุด โดยการวันนั้นเราอาจจะยืมรถมันออกไปข้างนอก
อาจจะโฟกกับฟ้าออกไปเอา
อืม
โดยยืมรถหนิงมีเราจะทำ
อืม
mock up ลายขึ้นมาลายรถอะครับพี่
อืม
ให้มันเป็นเหมือน
รอยถลอก
รอยถลอกใช่
อืม
คือเราจะเตรียมการโดยให้พี่ลองอ่ะ
ให้ลองตัดต่อ
ใช่ตัดต่อ
ให้ รอยที่แบบ
เป็นเหมือนเป็นรอยล้มรอยถลอก
รอยข่วนหรือรอยอะไรพวกเนี้ย
รอยถลายอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งรูปมาให้มันดูว่าแบบเราไปทำรถ
อ่า
ล้มมาส่งในไลน์
เพราะผมคิดว่าเราน่าจะ acting ได้ไม่เนียนนะพี่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นพิมพ์น่าจะดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะรอเก็บ
อืม
reaction ตอนที่หนิงมันได้รูป
อืม
ใช่
ว่าเป็นยังไง
ต้องโทรบอกไหมหรือว่า
โทรแล้วก็บอกเดี๋ยวส่งรูปให้ดูแล้ว
โทรก่อน
อ่าโอเค
ก็ส่งรูปไป
แล้วก็บอกรถล้มแล้วก็แบบมึงอาจจะหารูปที่แบบมือถลอก
เดี๋ยวตอนนี้จะไปลองดูก่อนว่าการตัดต่อจะสำเร็จไหมว่าแบบว่ามันจะเนียนพอหรือเปล่าถ้า
อาจจะ ใช่แล้วเราเราต้องเอารูปรถมันมาก่อน
เออถ้าไม่เนียนอาจจะต้องเปลี่ยนแผนเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนว่าจะ work หรือเปล่า
อ่ะแล้ว
นี่นะครับรถหนิง
บังบังนี่ให้หน่อย
โอเค
วันนี้เราทวนแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นมาจากตอนไลฟ์เดี๋ยวเราจะทำทีให้พี่บ๊อบถามว่าอยากกินอะไรสั่งกับข้าวเลี้ยงส่งหนิง เสร็จแล้วก็จะยืมรถมันออกไปซื้อน้ำเพราะว่าน้ำเราไม่มีเราแบบอยากกินเป๊ปซี่ แล้วก็ถือโอกาสออกไปซื้อของด้วย
ใช่
แล้วเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวนี้พี่จะสั่งพี่จะสั่งพวกเราใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมีอะไรหรือเปล่าโอเคอ่าไม่มีก็ออกไปซื้อไป
ที่ล้ม ครับผมใช่ ครับผม แล้วเดี๋ยวผมไปหาที่ล้มสวยๆแล้วจะถ่ายรูปมาให้
อ่า
เราจะเฉลยด้วย
แล้วเดี๋ยวหลังจากเฉลยนะคะ เราจะไปบอมรถมันด้วยการติดรูปมันใส่รถ แล้วก็เอากระเทป วี เอ ซี ไปพันเพื่อระลึกถึงน้องค่ะ น้องจะได้จำตลอดไป
ก็คือตอน ตอนตอนเราขับเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมาพร้อมอันนี้โอเคต้องเก็บภาพ
ใช่ใช่
ใส่ลงงาน
ให้ได้โอเคงั้นก็เดี๋ยวตอนนี้รอน้องทำงานเสร็จแล้วก็
ซูมซูมน้องกำลังไลฟ์อยู่ค่ะตอนนี้เราไปดูน้องไลฟ์
เออไปดูน้องไลฟ์
นี่นะหนิงอยู่นี่
ได้คัดด้วยกันไกล
สีหน้า คนที่ไม่รู้ตัว
เพราะเดี๋ยวไงต้องมีน้ำอัดลมอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับผม
ใครจะเอาอะไรบ้างนะพัดลม
เออน้ำอัดลมก็สั่งสั่ง
เอาอะไรให้หนิงน้ำอารมณ์อ่ะ
มึงมึง มึงก็มึง
ไอ แบบ
เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็ง
เอ่อ สมมติน้องนี่น้ำอัดลมปะ
เอ้ย
เอ้ยมันก็ซ่านะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วนะคะ กุญแจของ น้องหนิงสุดหวงแหน เดี๋ยวเราจะเอารถมันไปซื้อของแล้วก็แกล้งล้มกันนะคะ ไป
ทำไงวะ อ่า เอานะ
จะมาล้มกันแถวนี้ค่ะ ล้มแบบปลอมๆล้มแบบ Photoshop
เอาตรงไหนบ้าง จะล้มตรงตรงนี้อะ
ล้มตรงนี้
ตรงนี้อะ
มาตรงนั้น
เออมันต้องตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็ข้างๆ
ตรงนี้ปะ
เออตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ด้วยปะตรงนี้ยาก
ตรงนั้นเนี่ยเอาตรงขาวๆด้วย
โอเค
แล้วตอนนี้เราจะมาถอดกระจกกันนะคะ เพื่อความสมจริง
เราล้มกระจกหลุดเลยนะครับ ล้มกระจกหลุด ล้ม
ถอดง่ายมาก easy เบาๆค่ะ อย่าให้มีรอยข่วน
ล้มกระจก
อ๋อมันหมุนอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
easy ว่ะ
เฮ้ย เฮียฟ้า ล้มกระจกหลุดเลย
<laughs>
หลุดกี่ข้างหลุดกี่ข้าง
ครั้งเดียวก็พอสองข้างมันไอ้นั่นไป จะได้เป็นรอยด้านเดียวไง
อ่า เดี๋ยวเราแบบ
ประสบการณ์ล้มโชคโชนนะคะ
ล้มกระจกหลุด แม่งเบียด เบียด กับ แก๊ป
ครับ
ไม่พอพอเหรอ
อืมครับ
เออ ว่ามึงเอาขับรถกูไปล้มเหรอ มึงจ่ายมาเลยหมื่นห้า ไม่เป็นไรพี่ก็รอเงินเดือนออก
นี่คือ
เขาก็ทำสีใหม่ไงเออขอสีดำนะ
นี่คือตรงนี่คือคนล่าสุดที่เราทำใช่ไหม
ขอสีดำด้วย เออ เออส่งมา
รองเท้าถุงเท้ากูก็
เออ สีดำ ใช่
ได้ปะ
มันบอกว่าเอารถกูไปเฉี่ยว
เกี่ยวเหี้ยอะไร
บอกว่าดีกูอยากทำสีดำอยู่พอดี
เหี้ยมาก
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่อยากได้สีขาวเหมือนกันเลย
ไอ้สัส
คืออยู่ดีก็อยากเปลี่ยนสีรถซะงั้น
เออ มันบอกว่ารถเฉี่ยวว่ะ เฉี่ยวจริง
ไหนอะ
ทำไมส่งรูปมา
ส่งรูปมากระจกหักเลย
ไหนดูดิ
เฮ้ยเชี่ย
มีรอยเต็มเลยเหรอ
ใช่ทำสี
ไหนอะ
ลอยเหมือนลอยลอยแต่มันไม่ลอยนะเว้ยทำจริงมันไม่แกล้งนะเนี่ย
ไหนวะ
ขูดปะน่ะ
โอ้
ลึกจัดอะถ้าขึ้นถ้าเห็นสีอย่างนั้นอะ
แต่ทำไมคิ้วไม่โดนเลยวะ
อุ้ยเหี้ย
มันระดับเท่าคิ้วเลยนะเนี่ย
โดนข้างหน้าเปล่า
แต่อยากทำสีเทานะ
คืออยู่ดีก็อยากเปลี่ยนสีรถซะงั้น
ก็บอกว่า ก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเออทำสีใหม่ก็พอ
หมื่นห้านะ
หมื่นห้า
คนเครียดคือใคร
มัน <laughs> สีใหม่ เย็ดแม่เติมน้ำมันร้อยหนึ่งรับผิดชอบหมื่นห้า เดี๋ยวลงก็เออเราดูดีกว่า โอเคโอเค
มันโอ้ย โหมาถ่ายได้เลยนะเนี่ย
คอนเทนต์เหรอวะ
เอาคอนเทนต์
สวัสดีครับบุรีนะครับ
เอ้ยหนิงพูดดีอะแม่งโฟแม่งทำรถ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
เที่ยวไอ้สัส
ผมจะมาประนามไอคนที่มันขับรถตัวเองแล้วขับช้านะครับ
แม่งวันสุดท้ายมึงยังมาชน
แต่รถแต่รถหนูเอาไว้นะ มันโทรบอก
ว่าจะมา
ว่าจะมา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะจ่ายหมื่นห้าหรือหมื่นแปดทำงานมาตั้งแต่ปีสองเก็บเงินตั้งแต่ปีสองจนปีสามเทอมสองราคาแปดหมื่นสองพันบาท ซื้อเองกับมือขับอย่างถนอม เช็ดทุกวันเคลือบแก้ว แต่งครบระบบครบวงจร เป็นไงเดี๋ยววันนี้ ไอ้โฟก เดี๋ยวด่าก่อนเราต้องด่ามันก่อนนะ
มึงโดนไอ้สัส
ให้มันหลาบจำไหนจอดดิ มาดิ เฮ้ย
ไหน
ไหนเอารถผมมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คุณทำอะไรรถผม นี่เหมือนแกล้งกันตอนมัธยมเลยนะ เฮ้ย แล้วรถโอ้โห มันเป็นรอยนะ
รอยล้มไปไหน
ไม่มี
ใช่เปล่า
เอาล้มตรงไหนอ่ะ
ไม่มี เฮ้ย
เฮ้ย
มึงแต่งภาพเหรอ ไอ้พวกเวในฟ้านั่งทัดอยู่นานแน่ๆเลยกูว่า
มึงว่าใครทัดนะ
มึง
ใครนิ่งๆใครนิ่งๆ
มึงว่าใครเก่งอ่ะไอสัตว์ตัดต่ออ่ะ
มึงว่าใครนิ่งๆอ่ะ
กูรู้แล้วมันตามกูมาด้วยวันเนี้ย
ใคร
เจ็บแม่เด็กใต้แน่นอน ชุมพรอยู่ชุมพร แต่เอ้ยกูก็ว่าแล้วทำไม
เนี่ยป้ายทะเบียนอ่ะทำให้เป็น
คิ้วคือ
VAC แล้ว
คิ้วคือมงกุฎของหน้า
ไอ้พวกนี้นะ
หนิงไม่ร้องไห้ไม่หนุก
ฮะ หนูคิดสีรถไว้แล้วไงว่าหนูจะเอาสีเทา
สรุปไม่เศร้าที่รถล้มแต่เศร้าเพราะโดนบอมรถ
ใช่สติกเกอร์มันจะล้างออกไหม
ไม่เป็นรอยสติกเกอร์เราดีโอ้โห
ที่จริงอะ รถล้มอะรู้สึกดีนะ ได้
ทำไม
ได้สีใหม่ที่อยากได้
เฮ้ย
โคตรแย่
ก็ ก็บอกพี่โฟกแล้วหมื่นห้า
แต่ไม่เสียงสั่นอะตอนพูด
ฮะ เขาก็ทำสีใหม่ไง เขาก็ทำสีใหม่ไง ก็เราตกใจไงว่าเออเฮ้ยเฮ้ยหรือจริงเรื่องจริงวะเนี่ย
มันมันวงเล็บแปดอัน
รถเราเหรอแล้วปกติมันขับช้าไง
วงเล็บมันมันเป็นวงเล็บแปดอันป่ะ
พี่โฟกมันขับรถช้ามันขับแต่แรมไงแล้วก็เลยแบบเออคงจะ ไม่จริงหรอกมั้ง
แล้วรูปอะพอเห็นรูปเป็นไง
แล้วก็เชื่อแหละ
คนคนตัดต่อโหดปะ
เออคนตัดต่อนี่
แถวเนี้ยคือตามกับรถอีก
สุดยอดเลยนะ นะ
อันนี้กินอะไรวันนี้กินอะไร
ลบ
มันต้องขอบคุณ พี่บ๊อบที่เลี้ยงข้าวนะคะ
เอาขอบคุณพี่บ๊อบดิ
พี่บ๊อบแล้วก็
เดี๋ยวขึ้นแบบอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นพี่บ๊อบ
คือเป็นเออคือรูปพี่บ๊อบอยู่ข้างบนแล้วแบบ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นพี่บ๊อบตรงนี้เดี๋ยวใส่แสงกัน
เอาลอยลงมาแล้ว ขอบคุณนะคะพี่บ๊อบ อิ่มค่ะวันนี้ ทุกคนตรงนี้ก็อิ่มนะคะวันนี้มากันครบเลย
วงเล็บวงเล็บวงเล็บ member เหลือเท่าไหร่
ครบเลยนะครับวันนี้ เนี่ยพี่บ๊อบ
พอป้าพอพอแล้วป้าพอแล้ว
โอเค
อ่า
ติดสติ๊กเกอร์สไปซ์ด้วยเหรอเจ๋งว่ะ
สำหรับคนที่สนใจจะมาสมัคร VAC เอ่อค้นหาก่อนนะคะว่าเอ่อเพื่อนๆทีมงานเขาเป็นยังไงเขามีนิสัยใจคอยังไงนะคะก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะเพราะว่ารถก็ ต้องรีบแกะนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
กดไลค์ยัง
อย่าลืมกดไลค์กดอะไรนะ
ครับสกาย
กด subscribe ด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วย
กดแชร์ด้วยนะคะ
เจอ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะ
โป๊กลงเที่ยงพรุ่งนี้นะ
กูจะบอกแม่พวกมึงให้ทุกคนเลยนะ เวทนาสาไหม